มื้อนี้ไม่ยังก่อนมื้อนี้มีกินของไทยเที่ยวไทยนี่
มื้อนี้มีล้มหมูสุพี่สุน้องกินครับ
เออเดี๋ยวมันก็ดีว่ะเนี่ยนะ
มันอันไก่เพิ่นบนไว้ครับ
เลี้ยงค่ายเลี้ยงปูยายเนาะ
เลี้ยงไข่เลี้ยงปูยาครับ
ครับเลี้ยงปูตาพี่น้อง
หมูหน่อยไหมมันเนี่ยดีครับเด้
เนื้อบุ้ย แต่ยงทักทาย FC ได้เนี่ย
โอ้พี่น้องมื้อนี้ขาหมูนะพี่น้อง
มียังสิฝากถึงแค่บ้านโคกกลางบ่เนี่ย
ชนะไก่ชนะ แต่ผู้ใดอยากก็มาเด้อทั้ง
ฮะ
น้องค่ายก็เลย
เริ่มบัดเริ่มแม่งแล้ว
มาพี่ กับผู้ใดอยากก็มาพี่
บ่มาก็สิเสียใจเนาะ
เสียใจแล้ว
บ้านบ่ได้แล้ว
ยกซองแม่บุ มันจะย่างไปต้นไม้แม่ก็
มาขี้หันไหม สองช่องเด้อพี่น้องเมื่อนี่ผลกับช่องกินของไทยเที่ยวไทย
ครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
ครับ ได้มี คลิปดีๆออก มาให้เบิ่งเนาะ อันนี้มือเฝ้าหม้อน้ำ
นี่ครับมองนางขี้หาดมันพี่น้องมองสันคอมันนี่
มันบ่มีหมดหาตัวนี้
แต่ว่ามันบ่หนานางขี้หาดแต่ก็มันสิหนาทึกเลยเด้มองนี่ มองสันมัน
บางเลยเนาะ
ปาดมากินมัน
เนี่ยงามดีพวกนี้
นี่โอ้ยพอเอามากินหมูซ้ำนี่เลย
ฉันได้
จะคำมึงนู่นนี่นะแต่ยง
อืม
เนี่ยเดี๋ยว
เออ อันนี้
โอ้นี่นะ
รู้สึกสีหยาบๆ
แก้วบ่เห็นไม่มีแก้วเนาะ
แก้วเฮ็ดเนี่ย
ครับ
นาง
หนัง
ขี้หาด
ขี้หัดหน่อยๆนึงพี่น้องหมูมันติเนี่ย
สุดยอดครับ
เขาด้วยฉันไป
หมูนางบางพี่น้องคุณ
แซ่บอีหลีเนาะหมูพี่น้องเบื้องหนังยังจะยุ่งเดียว
นางบางๆเลย
โอ้ยสิไปเอามากินเดียวแบบนี้มันที่กินหมูดำเขาจะกินเพราะมันขิว มันไปหาดูกินทั่วที่ทั่วแดน หมูกินขี้ตัวหมู
นั่น แต่ล่างขี้หักด้วยผม
ชูอันนี้บ่ได้
หมูป่า หมู
ซาอ เบิ่งทางนี้ บ่ได้ซื้อมา เอาทักทาย FC เนี่ย
สวัสดีจ้า กินลาบเนื้อก้อนหมู
บุก
สวัสดีจ้า
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดแก้วจ้า จุหมู
จูหมู
มันเป็นจุเนื้อได้จุหมูได้บ้านี้
อันนี้เลือดแปลงแต่ยงบ่ได้เอาอันแต่ยง บ่ได้เอาเฮ็ดบ่สิเฮ็ดเลือดแปลงที่กินบ่แต่ยงบ่ได้เอาขั้นเกลือเนาะที่แรกอันนี้ไหม อันเลือดนี่บ่ได้เอาแต่ที่แรกเนาะ แต่ว่าก็ดีก็ได้คือกันพี่น้อง
เฮ้ยบ่
บ่ได้เฮ็ดที่แรกอันเอาแต่ที่แรก มันเป็นก้อนแล้วครับนี่ สิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเลือดแปลงแต่ว่าบ่ทันแล้วพี่น้อง อ๋อจังว่าเบิ่งกำลังเฮ็ดแก้วอยู่พี่น้อง มื้อนี้อยู่ค่าย ต่อฉัดพงฟาร์มเขาพี่น้อง ได้เลยเด้อพี่น้องทั้งน้องหาน่ะ เตรียมเงินไปดีเด้อเที่ยวนา สิพาไปเอาเงินน่ะ สิพาไปเอา ตี200,000เลยบัดนี้เที่ยวนานี่ครับ บ่ตีได้แสนบัดนี้
แง่หมู่บ้าน อันนี้เสียงอันเขาเจ้า
ฟังเลย
เห็นบ่บนกกนั่นเบิดแล้วยังก็เจ้ามา
สองกลุ่มเนาะกลุ่มเครื่องไหมสองคน
อันน้องผักเดี๋ยวกดตรงไหนไม่ค่อยกดต่อ สีแดงสีเหลี่ยม
กดสีแดงไว้เนี่ยจะไม่ผัก
กดสีแดงอีกมันบอกบ่เนี่ย
แมน
สีแดงอีกมันบอก
กดสีแดงอีกมันจะเปิดได้
นี่บอกมองนี่
ตัดเลยบ่
ตัดไปเลยบ่
ตัดออกเลยบ่ ขาก่อน
บอกขาออกแล้วพี่น้อง
เนี่ยงาม
งามคักเนื้อหมูตัวนี้เอาซื้อเป็นตะกินพร้อมพี่น้องบนคนละเนื้อไหมโอ้เลือดแม่มาตักเอาเลือดแม่เลือดในโค้งไหม
เสียไหลหรือลงตรง
ขาหมูมือสงกรานต์พี่น้อง
เอาบ่แม่หาเอามาตักแม่
เอาเลือดมาใส่เอาเนี่ยเอาถาดเลือดไหมไหมทำ
หน่อยบ่ เอา บ่
พูดได้เท่า ฮะ เป็นยัง
ปีนมาสิ ก็ปีนมา ปีนมาสิ
เจ๊เจ๊
นั่นน่ะ
มันเดือด เดี๋ยวมันถือกันนั่นมันเป็นสนิมดิ เพิ่นก็สิเอาไป กินพวกซอทอกันทั้งกันทันใดอยู่หั่น เรามาตั้ง
เอาอยู่เลย
นี่มันก็
ตับแม่จะกินตับจะค้ำได้ไหนผ้าท้องเถอะ
เกี่ยวไหม
ผ้าท้องเถอะ วะ ผ้าท้องผ้าท้อง
เกี่ยวมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวมาแล้ว
หอมหอมโอ้หอมครับ
นี่ก็ข้าวบนนี่หมู
มีกับข้าวบ่
นางขี้หาดกับบ่มีมันตัวน้อยโพด มีแต่เนื้อพี่น้องหมูไหม
อันนี้มันกะละมังมาใส่
อย่างเดือด
ใส่มันนะ
บุกมีกะละมังบ่บุก
ใส่อ่อนนั่น นั่นใส่อ่อน
ไปใส่
โอ้ยใส่อ่อนจะเป็นงามคักผมใส่อ่อนเอาให้เป็นเด้อใส่อ่อนบัด
เออนะชวนละล่ะเออใส่บ๊อกเออ
ยังบ่หมูยัง
โอ้ยของแซ่บตัวนั้นใส่อ่อน
หมูบ่ถึกหัวใจยง
อันนี้สิบ่ถึกบ่ถึกตัวมันตาย
หัวตกหัวพูดแล้ว
มันต้องสับบัดหนึ่งเลย
นั่นละขวดเลย
ควันไหมบ่
มีอีกอยู่นี่นั่นใส่ คน ใส่อ่อน มาลงหม้อก่อนนี่ใส่อ่อนอ่อนแท้ได้ครับนี่ครับ เขาห้องตื้อหวนมาใส่นี่ ลงเลยบ่อหม้อนี่ ปุ๊บ ลวกไว้เลยพี่น้อง อ่อนใส่
อยู่ทาง เอ็น
นั่นไล่เอาฟองอากาศออก
มีลูกกันพอดี
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ตับนอนมันมีตับนอนบ่
หมอเราได้ปะ
ไป โอ้ยถือใส่ไปแล้วเดี๋ยวหิวไว้จังมือเลย
ของแท้เด้อ
ไว้เทหน้าปกเลย
ใส่อ่อนของแท้เลยพี่น้องของแท้เลยพี่
เอาเดี๋ยวนะ
ปานขี้กระตือแปร
อ่อนคักครับพี่น้อง ลวกนี่ ใส่อ่อน
ไอ้อ่อนมักหลายหมู
นี่มันอยู่นี่ มันบ่ถึกว่าตัว10นึงบ่ถึก
ตาดอกเนาะ
พ่อแม่น
โอ้ยผลเลียดมันน่ะ
ตัว10นึงบ่ถึกมั้ง พ่อแม่น
ใส่มันต้องเอาไปไล่ใช่มัน ใส่ขี้ดำมัน ใส่เงี้ยมัน เดี๋ยวสักก้อนแล้วมันมีใส่อ่อนอยู่ด้วยอยู่หันกันได้ เราเป็นอ่อนแท้อ่อนแบบ
ปรุงมันพาไปล้างพร้อมกัน
แม่น
เอาไปทางพุ่น
ทางไหน
มันห่อนด้วย
ฮ้อน
พี่น้องครับ ตับ หวาน
หลายเก็บ
สด
อืม
อยู่เสียงเพี้ยนเลย เสียงตัวเพี้ยน
เอา ซื้อมา500แบบบางขาเดียว
หมูน่ะตับน้อยเนาะ
เนี่ยบางหาโล
นั่งอยู่ที่ตัว
คือเขา ไอ้ไม่
บีใส่บีขมติดดินให้
ชิมไหมแต่แม่ ชิมมึงดู
อีกวะ
ตับมันพี่น้องเลยของแท้เลยขาไม่ไหม้เนี่ยตับสด
ตับ
เอาเดี๋ยวท่านี่เราต้องหนาโปกรถ
ซอยแล้วอาจารย์
รถเด็ด
ชิมดูแต่แม่
บ่กินครับ
มาพี่น้อง สบาย
หวานใจเลยพี่น้องเลย
หยาดปากหยาดท่าหยาดปากแล้ว
เขาไม่ได้ปั่นดู
ใส่กินใส่หม้อนี่โดม
อ๋อเบิกออก
ใส่กินใส่หม้อได้
เนาะ
รับกินนั่นนี่เกี่ยว
สิกินตับหมูครับมื้อนี้ แซ่บๆครับ
เราเนี่ยเรา
มา
มันละเตียวเราไหม
ยกขึ้นยกขึ้นสูงๆยกขึ้น มาพี่น้อง มา
เอาไปใส่ซับ
แซ่บ
แกเข้าแล้ว
ยังมีอีก
40แล้วน้ำข้นไป
เมื่อคืนนี่กินแสงสม ผู้ลกลุ่ม
ทุนจูกัน
กับนายก
จูตา
มื้อนี้ตบเลย40
เอาบีไปเอาบีไป
เดี๋ยว
บ่บี
ผมอ่ะ ใช่ป่ะ
ฮะ
เอาแก้วเก่าใส่เดี๋ยวบ่
ฮะ
แก้ว
มัดปี
แซ่บพี่น้อง
แล้วเมาแล้ว ไปอยู่ในเศร้าเลย
แก้วนี่ไว้เดี๋ยวไป แต่งพวกเขา
เออนั่นละบุกนั่นละเอาเนื้อใส่เอาตับใส่
กินแล้วมันเป็นอย่างเนาะ
ว่าเป็นหยังตับใส่นี่เอาเนื้อใส่นี่น้ำแน่บุก อันนี้แต่งให้ปูเพิ่นเอากับข้าวเหนียวใส่ เออ นั่นน่ะ เอากินให้อิ่มเด้อปูเอ้ยลูกหลานได้มาเที่ยวนาลูกหลานก็เอาเนื้อใส่จักหน่อยนะ ลูกหลานได้มาเที่ยวนาลูกหลานก็เสียนั่นดอกนี่ฮะ
ใส่ว่าจังไงบ่นี่
บุกเอาไว้ทั้งผุดเด้อบุกเอาไว้
ฮะใส่ไงวะ
ใส่ไหม
บีมันของแท้บีหมูพี่น้อง
แต่แม่ไปเอาไปแม่แต่แม่เอาไปในค่ายพุ่นน่ะเอาไปที่พุ่นน่ะ เอาเนื้อใส่ป่าเนื้อใส่จุดเทียนจุดอันนั้นบอกเพิ่น
น้ำก็บ่ออกปาดแม่จังได้อีกปะเนี่ย
ยากอีดีครับ มือปืนนายกนี่เลย
บ่ออก ออกแล้ว
อันนี้เป็นเหนียว
ออกบ่
เหนียว
มานี่มานี่พ่อจะบอกให้มา เอามานี่
เอาเป็ดสิฮักกี่เพิ่นเลยต้องเสียสิ ฮะ พระ
ฮะ
เป็ดสิฮักไปน้ำตาลไม่ต้องเสีย
ว่าตังมีไปเอา ให้ไปเอาเงินพร้อม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ
ไปยัง
ประกาศเดี๋ยวลงไปก่อน
เอาพี่น้องบัดนี้
พ่อบัดนี้พี่น้องบัดนี้ ของแท้เลยนี่
เอาบ่อยากกินลาบเนื้อเหนียวและใช้เลือดเหนียวตุ้ยๆไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจังเฮ็ดกินเฮา
สุกแล้วไปพอ
ถูกแล้ว
บ่ห้องบักอันเอามากินแน่
เอิ้นนะครับ
ห้องนั้นบ่
ตูน เดี๋ยวพี่ โอ้ยสะค่าเถียงเลยพี่น้องบัดนี้
บักจอนได้บอกกันบ่หำ พอครับ
เป็นบ้าซ่าอยู่
มา
แต่มันร้อนหมด
กรอบดีป่ะ
กรอบเยอะใส่ตันใส่
เอาไป ปานิดเด้ปานิดเด้พอนิดเด้
เมาเลยล่ะไปทางไหนบุ
ยังเป็นยังเคลียร์เขาอยู่บัดมือมือวันนี่ เห็นเด็กน้อยว่าเด็กสงองสงแงอีหลีว่าเป็นยังไง
กรอบดีขนาด
ใส่อ่อนได้จนท่าน
เอามาเลยอ่ะข้าวมาลูก
บ่หยาบมันแสบเที่ยวนาเขาไปเอามาอันนี้ไม่กินเลย อีหลีบ่มีมันพร้อมเนาะ
ผมไปตั้งปีไก่เลยปะ
เนี่ย
ผมเลยไปเศร้าก็ซื้อไม่ได้มี ปีไก่เลย ผมแจบดแล้ว
กินเบียร์บ่แม่นผิดสีบ่
เดี๋ยวต้องมาเศร้าเลยยังขาหกกวดนำครับ
ได้บุญไปเส้นนี่
ไปวัดพี่น้อง นี่ กระเพาะมันบัดของแท้เลยสากคำที่สองนี่
แซ่บบ่น้องเมย์
นี่ครับกำลังจำ
ให้
เอาไง
ใส่อ่อนไป ใส่มันมา
กรอบครับ
สุดยอดครับพี่น้องมา พี่โน่
น่าสั้นน่ะ
พี่โน่ มากินไหมล่ะ มาไหม ไม่กินเร็วๆกระเพาะนี่เร็วลุกมาก่อน
ลุกพี่
ลุกมาก่อน
ลุกมา
เนาะหลานชายพี่น้อง
เป็นไง
เสียยิ้มยาก
แซ่บป่ะ
เป็นยังไงแซ่บบ่จะฟ้าไป
ยกโป้แล้วเจ้า
ยกปูเนี่ยเออ บ่ค่อยกินข้าวกินน้ำตัว เด็กหน่อย ดีสิไปยังตา ปลาสุรดีแล้วนี่นี่สิไปฉลาดบ่
ขมแล้ว เบียงเรื่องเนี่ย
นักถูห้องก็ เจ็บนิดหน่อย
เปียกบักม่วง
อ้าว
ไม่เป็นผักเลย เอาพี่น้องจะเบิ่งตอนลาบอีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันไทยเหมือนสีหน้าบวชครับเอาผมขอพักไว้ก่อนไปซิมดูไปซิมดูไปซิมดู ไปซิมก่อนนั่น
มึงลงปะ
ฮะ
กินลงครับเจียงแห้ง
เข่งเข่งแห้งก็จัน
แซ่บเนาะ
ฮะ
นี่ครับแซ่บ
สุดยอดสุดยอด
เยอะครับนั่นไปยงที่มันเอา ทำยังไง พี่น้องของแท้เลย อำใหม่ๆขาใหม่ๆของสดๆ
เอาหมู อันซิมอยู่นี่อิ่มแล้วมั้งบนเบื่อ
ใส่ลูก
มัน โดด
เตรียมทราบพี่น้องเอ้ย
สุดยอดพี่น้อง
มา ฮะ
บ่ครับบ่เห็น
บักจวนอยู่ไสก็บ่เห็นบักจวนวะ ห้องบักจวนนี่มันยัง
แกหมูแกมัน
เป็นแซ่บเจ้าด้วย
จะแซ่บบ่
น้ำมานี่ อันนี้ใส่ทั้งนี้ทั้งนี้ใส่ นี่วุฒทั้งนี้ใส่ นี่ใส่พี่น้อง นี่ยกมันซอยใส่
มามาบัดนี้มา
ต้องปลาคือสัตว์
รถทำยังไง
เออมาเข้ามาดู เฮ้ย
เมียโจ
เอาหนังเนื้อติดมันน่ะอย่างขอซุ้มเนื้อมาอย่าง
เอาเลยจ้าเอาเลย
แข็งมากซุ้มติดมันเป็น
เลี้ยงค่ายมือพี่น้อง
มันเลยบุ
เออมันน่าจะอันนี้เป็นแต่ย่างเอามา
หัวหมูเด้แปะหัวหมูแต่แม่ลาเพิ่นแม่
เอาไว้ไว้เอาล่ามันเหรอ
เออ บ่ต้องไปบอกเด้ต้องหากินอิ่มแล้วเนาะปูย่างสิครับ
ล่าเนี่ยล่าตลอด
เอาไว้อยู่กับกระดูก
เอาตาดำ
อหย่าง
ไทยนะสิกิน
ว่าสิหัดโจให้ไอ้กินเว้ย
บ้านไปทางไหนล่ะ เค้กให้กินข้าวไป ลูกไทยดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องมา แซ่บพี่น้อง รับเยียด มา เจอกันคลิปหน้าพี่น้องมีอย่างดีๆที่เฮ็ดสุ พี่สุน้องเบิ่ง กับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนี้เนาะสวัสดีครับ
กะละมังหนึ่งกินให้หมด